สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา นำเสนอวิธีการผูกเชือกสมอ แบบ safety เวลาติดหินแล้วดึงออกได้นะครับ เบื้องต้นนะครับครั้งแรกถ้าเกิดเราใช้โซ่หรือเชือกก็ได้นะครับ ผูกที่ รูที่เจาะทางด้านหัว สมอนี่นะครับ แบบนี้ครับ จะมีทั้งสองฝั่งครับฝั่งไหนก็ได้ครับเลือกฝั่งหนึ่งแล้วก็ล็อกไว้ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้สเกนล็อกเลยนะครับล็อกติดเลย นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโซ่ก็ดีก็คือจะช่วยให้ สายไม่จุงให้ ปีกสมอมันลอยเวลานั้น ถ้าใส่โซ่ก็จะหนักถ่วงก่อนนะครับ พอด้านหัวเนี่ยล็อกติดกับตรงนี้แน่นแล้วนะครับ ให้ดึง โซ่หรือเชือกมาที่ก้านสมอแล้วใช้ cable tie รัด นะครับ ใช้ cable tie รัด2หรือ3เส้นก็ได้นะครับ หรือใช้เชือกฟางก็ได้ ถ้าไม่มี เชือกฟาง หรือ cable tie ที่ใช้เนี่ยทำให้ เวลาสมอติด เราสามารถดึงมันขาดได้ แล้วเราก็จะไปถอนสมอได้ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เวลาเราทิ้งปุ๊บเนี่ย เวลาเรายกดึงสมอก็จะดึงลากตามมาแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีผลเลย สมมุติว่า มีกองหินอยู่ข้างหน้า ลากมา ติดกอง เดี๋ยวผมสมมติไว้ก่อนนะครับ สมมติว่าติดกองอยู่ท่านี้ ดึงยังไงก็ไม่ขึ้น นะครับ ดึงยังไงก็ไม่ขึ้น นะครับ ดึงยังไงก็ไม่ขึ้น เราก็ใช้วิธีการเอา เชือกสมอเนี่ยผูกกับคีตเรือ แล้วดึง ให้ขาด นะครับ สมมุติว่าเราดึงตัวนี้ขาดปุ๊บเนี่ย โซ่ตัวนี้ก็จะหลุดออกจากก้านสมอนะครับ มันก็จะมาดึงตัวนี้ถอยหลังให้หลุดออกจากกองได้แค่นั้นเอง หลักการง่ายๆครับ แต่เวลาใช้งานปกติมันก็จะดึงเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ดึงมาเกาะเหมือนเดิม นะครับ ลองทำดูครับ เพราะว่าวิธีการถอน สมอก็คือดึงตรงนี้กลับขึ้นมาแค่นั้นเอง มันก็จะถอนละ แล้วเราค่อยมามัดเชือกที่ตรงนี้ใหม่ นะครับ ไม่รู้นึกภาพออกตามหรือเปล่า <laughs> นะครับพอดีผมขี้เกียจตัดขาดแล้วจะดึงให้ดูนะครับ ลักษณะเดียวกัน ลองดูครับ